สิบเอ็ด
สาวจ๋า
สิบสอง
โอ้บ่
สิบสาม
นั่งทำอะไรอ่ะ
สิบสี่
ถ่ายคลิป
ซ้อมรำค่ะ
สิบห้า เอานั่น เดี๋ยวบัดนี้พอมันอยู่กึ่งกลางขึ้นเลย
สิบห้า
เอาไหม
กวางก็สิบ่รั่วอยู่บ่
แม่นรั่วเขาจะพาขึ้นมันบ่ถืออืมเขาบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นช่วงนี้
แม่นบ่ แม่นบ่
สอง สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ
มีรถกันค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าดึบดึบขึ้นเลย แม่แม่หมอขึ้นบ่นี่ไอ้ฝ่ายก็ขึ้นบ่ถึงทั้งหมดเลย ได้ยินเสียงกลองเขาสโลว์สิขึ้นเลยบ่แม่นดิเขาบ่ได้ส่งให้ขึ้น
กินอย่างเดียว
เป็นไงแม่อร่อยไหมขนมจีน
อร่อยแต่ว่าไม่หมดหรอก
อร่อยอร่อยสุดยอดเลย
นี่น้ำยากะทิ ของพ่อน้ำยาป่า
เขา เขาบ่ได้ส่งให้ขึ้นนั่น
น้ำยาป่า
นี่ดีผักกับ
ไอ้จะกินข้าวไป
แต่ว่าได้ยังมัน
เดี๋ยวนะ
นี่ผมกินจะหมดแล้วนะฮะตีนอร่อยมากทุกคน
ข้าว ป่น
ถ่ายคลิปพี่ก่อนแป๊บนึง ถ่ายก่อนได้ไหมจะรีวิวขนมจีนของพี่เอมมี่ ทุกคนดูนะครับน้องบอกว่าขอสองร้อยนะเนี่ยเนี่ยนะครับ
ไม่ค่ะไม่ใช่
เสียใจอ่ะเนี่ยผมจ่ายสองร้อยตั้งหลายรอบนะครับทุกคนครับเนี่ย
ฮะ
นี่รีวิวนะครับขนมจีนบ้านพ่อฮักของน้องเอมมี่นะครับ
อ่านี่นะคะ เราซูม ซูมห้าเลยนะคะนี่
อร่อยมากๆนี่
อื
สิ่งที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
ม ขนมจีน
ตีน
เอาป่ะนี่ จะกินข้าวเดินบ่
รีวิวตีนให้ดู ปึ๊บ
อืมแก้ว
ไอ้จอดจริง
นี่นะฮะ
มีแก้วนึงเอาบ่
นี่นะคะตีน
นี่จับมายังเปื่อยนะ
อันลูก
นี่
โอ
ห้าเฮ็ดมาฝาก
ซูมได้นะ
้
ซูมได้นะ ซูมได้ใช่ป่ะ
วนเด้อ
ซูมได้ไม่พอ
อืม
อื
เอามะเขือ
อืม
มะเขือบ้านในรางได้
ม อืมเห็นยังข้อ
เปื่อยมาก อร่อยมาก
อันนี้แม่ติ๋มค่ะแม่ติ๋มแม่ติ๋มแม่
อืม
ดีค่ะ
แซ่บบ่ค่ะ
อร่อยมากที่สุด
พี่พ่อก็กินค่ะ
อัน เดี๋ยวลองไปก่อนเดี๋ยวไป
เป็นจังไดพ่อ
ลองกันเดี๋ยวไป ลองไป ล็อก
ล็อกไม่ได้
ล็อกล็อกอะไร
พ่อจะพูดอะไรพูดได้เลย อัน <laughs> อร่อยมาก
อร่อยอร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บ นี่ <laughs> ดูนะตีนอีกรอบหนึ่ง
หนูซูมห้าเลย
อือหือ
อื
เอ้ยกินอิ่มแล้วเหรอ
ม
อิ่มแล้ว
อืม
ดูเส้น
จะให้ปุ้ยไม่กินต่ออีก
ในเจ้าหน้าที่แล้ว
สามค่ะพ่อ
ดูนี่
เดี๋ยวพอมีแนวสิบอกอยู่ เดี๋ยวบอกออก
ล็อกไว้กันที่ล่ะ
ออกคลิป
อืม ร่วงมาก
กินเลยนะ
อืม
พี่โจรนึกคงกับหนักล้าง หนักเบาขอช่วยเงาเงาคุ้มทาง หากดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย นี่อุ้งอิงออกแล้วอุ้งอิงอุ้งอิงมานี่หน่อยมั้ง มาช่วยพ่อโปรโมทสบู่หน่อยนะ จะตั้งอีเอาพี่โดมมา อ่า อุ้ยถือกินนั่นเป็นปุ่นท้องเนี่ยนะเว้ย ถือกินนั่นยังก่อน ผัดกะเพราที อยู่ไหนล่ะ ผู้ใดจะช่วยมันนี่เอาจังไปหิวเขาเออ ข้างหลังทีป้าหน้าทีหมดมาสังวาแต่ว่า วันนี้นะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่กับ สบู่
อิ
สมุนไพร
อิงออก
อิงอ่อนอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้อง
อิงออก
สบู่สมุนไพรอิงอ่อนนะครับก้อนใหญ่ๆพี่น้องครับมีก้อนใหญ่ๆอันนี้เป็นส้มมะละกอนะครับปกติแล้วก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทสามก้อนใหญ่ๆนี่นะครับปกติแล้วอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
นี่แถมก้อนน้อยอีกสาม แถมฮะ เอามาไหวหนึ่งมาซื้อสบู่ซอยก่อนมา
กินขนมจีนยัง
จับก้อนก็ได้เอามามาใครอยากจับมา
แล้วไม่ไม่กินขนมจีน
จับลูกไปได้แต่ว่าห่างยิกคือเมื่อคืนนี้
อ๋อเหรอ พี่เอมมี่เสียใจแย่เลย
สามก้อนร้อยครับแถมก้อนร้อยปกติเส้นนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับพี่ดูวันนี้มามาเท่าไหร่
แล้วขนมจีนอร่อยป่ะ ฮะ
มาห้าสิบชุดห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับหอมด้วยยกมือเลยนะครับยกมืออันนี้ผู้ให้การสนับสนุนกับพี่น้องครับบริษัทมาเองเออมันโปรโมทเองอ่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากรู้ว่ามันหอมเท่าไหร่บ่หอมเท่าไหร่แจกฟรีเอามาหาแพ็คมาลูกโซเฟียไปไหนลูกมา
น่าจะอร่อย ฮะ งั้นงั้น อร่อยอร่อยอร่อย
วันอิงมาอยากให้พี่น้องทดลองใส่ลองเบิงกับสบู่สมุนไพรอิงอ่อนนี่ หอมสดชื่นเป็นสบู่สมุนไพรแท้ ดมกินมาแล้วกับมันหอมครับยกมือผู้ว่าผู้สาวยางที่นี่ครับพี่น้องครับสามก้อนสามก้อน บวกก้อนน้อยน้ำเซตนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแต่เราจำหน่ายให้ท่านพิเศษห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับที่จะได้ไปอยากได้อีกคนที่ห้าสิบเอ็ดกะบอดใดเพราะว่าบริษัทมาไม่หวังกำไรนะครับอยากให้พี่น้องได้หูจักได้ลดลดลองใส่ลองเบิงนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงอ่อนนี่ของแท้ยกมือเลยพี่น้องครับยกมือเลยเออปกติแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเส้นนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่วันนี้เรามา ให้ท่านทดลองใช้เอาอีหล่าถือหลวงพ่อถือไม้ข้างนั้นเนาะ เออ
ปาดตัว
ใส่หลับพ่อหลอด
ครับ
มาซอยกันทำมาหากิน
มาเข้ามา
อันนี้อย่างขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยจริงต้องอิงออน เออ ว่าเท่านี้ดิเอาขึ้นหน่อยเถอะ
เออ
ว่าจะก่อนเนี่ยเอาไปแล้ว
มีห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปพี่น้องคนที่ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองกับว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นยกมือเลยนะครับเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับเออเป็นสบู่สมุนไพรแท้เอาคุณโซเฟียไปใส่ลูก
เอาไปแล้วก็อาบเลยเด้อน้ำนะ
พี่ปอจะเช็ค นักร้องก่อนหรือจะเช็คนั่นก่อนมาเลย
เอาคนละเพลงแล้วจบเลยค่ะ
เอาโซเฟียกับพัดแทนก่อนเลยก็ได้ลูกไหม
เอาคนละเพลงแล้วก็จบเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวจะได้ซ้อมโชว์ใหม่
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
พร้อมแล้วแล้วนะคะ
อ่ะถ่ายละไอ้
ลูกแม่เต๋า
อ่า
เราขอจะเปิดภาค ถึงแฟนนางหน้าเวที ยาสลีลาลาย นออกลายนอใส่ ว่าแล้วของนำเลย ยัง ไฟแดงสว่างตามือสาวน้อยสิพาลำเพลินเจริญใจ ใส่ขวานาลำโพงเตรียมพร้อมลองขอบสังกะสีออมให้พอกันมา ไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้อยู่ข้างหลังให้เตรียมออกมา ผู้สาวตัวเล็กผู้บ่าวสาวน้อยเตรียมออกลีลา เตะลูกเตะตั้งท่ายักย้อนเตรียมก่อนออกมาลองไปแล้วสิว่า